ลังถ่ายทอดสดแล้วสวัสดีทุกคนในไลฟ์อย่างเป็นทางการนะครับผมคอปเตอร์นะครับแมทเทอร์เรนเจอร์ตอนนี้เราอยู่กันที่ Monkey Everyday Learning Space นะครับผมที่สยามสแควร์นะครับผมเป็นการ Soft Opening ในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอิ่มเอมใจมากนะครับผมบรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียววันนี้มีกิจกรรมต่างๆมากมาย เดี๋ยวเราพาเดินชมในงานนะครับผมว่าที่นี่วันนี้
เอาคุณคุณอัพมาเลยคุณอัพมาเลยเอาคุณอัพมาเลย
มีอะไรกันบ้างนะครับผมมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง เราไปดูที่ซุ้มแรกก่อนเลยอ่ะทุกคนครับ ผมขอ ทางนิดนึงเพื่อให้ทุกคนได้เห็นซุ้มแรกนะครับผม station ที่หนึ่งครับผม Frame the Future เป็น photo booth นะครับผมที่จะให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่ามาถ่ายรูปมาเป็นเขาเรียกว่าเก็บกิจกรรมนะครับผมมาถ่ายรูปซึ่ง
เข้าไปได้เลยครับ
เรามี guest พิเศษสำหรับบูธนี้ด้วยนะครับผม
รอเปิดตัว
รอเปิดตัวอยู่เหรอพี่
รอเปิดตัว
รอเปิดตัวนะครับผม และ guest พิเศษคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากพี่ uppoompat นะครับผมขอเสียงตบมือหน่อยครับผม สวัสดีพี่อัพครับ
เราต้องมองกล้องไหนนะเนี่ย
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้กล้องไลฟ์เป็นหลักครับผมนี่กล้องกล้องใช่
อ๋อนี่กล้องไลฟ์โอเค ได้ครับสวัสดีครับคอปเตอร์
ใช่ สวัสดีพี่
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ไม่ได้เจอกันนาน
สูงขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตคุยแบบไม่ใช้ไมค์แล้วกันพี่เพื่อความแบบว่าไม่ต้องยื่นไปยื่นมา
ได้ครับ
น่าจะได้ยินกัน โอเคครับ
เอาอีกได้เอาอีก
โอเคครับ
อ่า
ได้
โอเคก็อยากให้พี่แนะนำหน่อยว่าไหนๆวันนี้พี่ก็มาเป็น guest สำหรับบูธแรกทั้งทีเป็นแบบ photo booth เป็น Frame to the Future การใช้งานของบูธนี้ต่างๆนานาในวันนี้มันเป็นยังไงบ้างพี่
ง่ายมากๆเลยครับผมสำหรับน้องๆหรือใครที่แบบว่า
ยังไงครับ
ยังไม่เห็นภาพอาชีพในฝันของเราเนาะ
อ่า อืม
เช่นสมมติตอนตอนนึกนึกย้อนกลับไปตอนเด็กๆเนี่ยคือตอนเด็กอยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมออ่า
อยากเป็นหมอแต่โตมากลายเป็นหมาอืมไม่ใช่
เอ้ยเอ้ย
นี่ไงเราชอบชอบส่งสายตาให้เล่นไงเราชอบส่งสายตาให้เล่นไง
อ๋อ โอเค
อ๋อ
ไม่คือตอนเด็กอยากเป็นหมอแล้วเราก็
อ่า
ขอไลฟ์สดผ่านไมค์ดีกว่าครับบรรยากาศจะได้คึกคืน
ได้เลยครับผม
อ๋อต้องเล่นใหม่เหรอไม่เล่นใหม่
อ่าพี่
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เล่น
แล้วใช่ไหม
ไม่เล่นใหม่ก็ได้พี่ไม่เล่นใหม่
ใหม่
อ่ะ
ไม่หมายถึงว่าตอนเด็กๆอ่ะผมเคยมีความคิดว่าอยากเป็นหมอ
โอเค
อ่านหนังสือมาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยอยากเรียนหมออ่ะเท่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยเห็นภาพตัวเองในชุดกาวหรืออะไรเงี้ยจนจนจนเราโตขึ้นได้ทำงานในได้ทำงานในซีรีส์แล้วเราได้ใส่ชุดกาว
อ่า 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 อ่าได้ชุดได้ชุดกาว
แต่ว่าเฮ้ยขอบคุณมากครับ ไม่ลองดูมันหอมหรือเปล่าลองดู
อ๋อ
ไม่หอนไม่หอน
มันหอมหรือเปล่าครับก็ ตรงนี้นะฮะจะให้ทุกคนได้มาถ่ายรูป
อ่า
โดยที่เราจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นอธิบายแบบง่ายนะเป็นแบบฟิลเตอร์ว่าเออเนี่ย
อ่า
เรามีอาชีพในฝันอยากเป็นอะไรอยากเป็นนี่นี่อยากเป็นศิลปินอยากเป็นอยากเป็นหมออยากเป็นเชฟอยากเป็นนักบินอวกาศ
เชฟ อะไรอย่างนี้
astronaut อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอาจริงๆมาลองเล่นได้แล้วก็น่ารักมากๆคือเขาปริ้น
เขาปริ้นให้ด้วย
เขาปริ้นให้ด้วยแล้วก็เอากลับบ้านไปเป็นที่ระลึกได้
ที่ระลึกพี่
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
ด้วยนะครับผมก็สำหรับบูธนี้อยากให้คนมา
อ่า อ่า
ไหนๆมาไหนๆมาที่นี่แล้วเนาะ
ใช่
Learning Space ของ Monkey Everyday นะครับก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะครับผมก็
ใช่คือจริงๆอ่ะคนที่มาที่งานเนี้ยก็ต้องมาอยู่แล้วพี่ เพราะว่าเรามีการเก็บกิจกรรมกัน
อ่า
ในเขาเรียกว่า Dream Passport
เห็นคุ้นคุ้นคุ้นเหมือนเป็นแรลลี่นะใช่ไหมใช่ไหมเออน่ารักมากคิดถึงมากถึงตอนเด็กๆเนี่ย
ใช่เป็นแรลลี่ใช่ใช่ใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะมีแจกรางวัลไงพี่ใครทำกิจกรรมครบปุ๊บอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราจะมีลุ้นรางวัลกันตอนสี่โมงเย็นวันนี้
อ่า โอเค
อ่า
ได้ ลองไหม
เออดีนะพี่ผมขอลองสักหน่อย
ได้ ตอนเด็กๆเคยอยากเป็นอะไร
ตอนเด็กๆผมอยากเป็น นักบินอวกาศพี่
จริงปะ
จริงอันนี้เรื่องจริงเลย
จริงปะเฮ้ยพี่ก็เคยตอนตอนช่วงค้นหาตัวเองประมาณมสามมสี่เงี้ย
จริงๆอ่า
เอาจริงๆนะตอนนั้นอยากเป็นหลายอย่างมากตอนแรกอยากเป็นวิศวกร
อ่า
พออยากเป็นวิศวกรปุ๊บพี่ลงลงไปเรียนเลขลงลงวิชาเลขไป
ครับ
อัลจิบรา ตก
โอเค
พี่ก็เลย
เข้าใจเลยพี่
ลงเลิกไปทีละอัน
<laughs> เข้าใจเลย
เพราะว่าตอนนั้นพี่ยังไม่มี Monkey Everyday ไงคือถ้ามีเนี่ยบอกเลยเลขนี่ชิวๆอ่ะนี่ลองดู
ถ้ามีสบายแล้ว จริง อ่า
นักบินอวกา
อ่า
ศ ครับ
แล้วผมก็ต้อง
ถอดแมสนะครับโอเค
ขออนุญาตนะผมขออนุญาต
ได้ครับอ่ะมา
โอเค
เราเว้นระยะห่างกันสักนิดหนึ่ง อุ้ยติดเลย
อ๋อ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายสักสี่ห้าวินาทีนะคะ
อ่า ได้ครับ
ไม่ต้องขยับเยอะมากนะคะ ค่ะหนึ่งสองสาม แล้วก็เปลี่ยนท่าได้นิดหน่อยค่ะ
เราเราลองทำเป็นเหมือนเราเดินอยู่ในอวกาศได้ไหมแบบแบบบนดวงจันทร์ที่แบบ
เรียบร้อยค่ะ
gravity น้อย
ได้
มันทำแบบนั้นได้ใช่ไหมครับ
อ่ะ ได้ค่ะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ๆเฮ้ยหน้ากากหลุดหน้ากากหลุดหน้ากากหลุดหายใจไม่ได้หายใจไม่ได้
โอเคเรียบร้อยค่ะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะ
โอเคดับมือ
อ่า
อ๋อแล้วพอเราถ่ายจากตรงตัวแท็บเล็ตเสร็จมันก็จะเข้าโปรแกรม
ถูกต้องครับผมเดี๋ยวขอเชิญคุณคอปเตอร์นะฮะมาดูเลย
มาฝั่งนี้เลยครับ
ได้เลยครับพี่
นี่
โทษนะครับขยับนิดนึง
อ๋อ
เป็นยังไง
เออ
มันเป็นยังไง
มันเจ๋งนะพี่
มันเจ๋งยังไง
มันเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนเหมือน photo booth ที่แบบเขากำลังฮิตกันสมัยนี้
ไอ้ถูกต้อง
ที่แบบเป็นตู้เป็นตู้แบบตู้ถ่ายรูปอ่า
เราไม่ต้องกลัวเลยนะเพราะว่า ring light ตรงนี้นะครับจะปรับให้หน้าทุกคนนะฮะ หล่อสวยกันแน่นอนนะครับผม
หล่อไหม <laughs> หล่อสวย ดูดีมีสไตล์กันทุกคน
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยโอ้
อ่า
อ่านี่นะฮะประมาณนี้นะครับผมนี่
อ่า ซึ่ง
ซึ่งเดี๋ยวพี่จะเก็บไว้อันหนึ่งเอาไว้ไปประมูลใครอยากได้บ้าง
ได้งั้นเดี๋ยว
บอกเลยว่า highest bidder เท่านั้น
<laughs> เดี๋ยวผมรอรูปของพี่แล้วเดี๋ยวผมเอาบ้าง
อะไรนะ เชิญสิบคนมาร่วมกิจกรรมเลย
อ่าโอเค
อ่า
และตอนนี้นะฮะเราจะให้ทั้งหมดสิบคน
ใช่ค่ะ
มาถ่าย
ทำกิจกรรม
อ่
มาถ่าย
ถ่ายรู
า
รูปเล่นกันครับผมมาไม่รอช้าคนแรกเลยครับผม
ปตรงนี้ใช่ค่ะ
ขออาสาครับอาสาอ่ายกมือมาเลยมาเลยครับผม
อ่ามาเลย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  มาเลย อะไรนะครับเดี๋ยวมันมันจับได้ทีละคนนะครับเรา ชื่ออะไรครับผม ชื่อของขวัญของพี่อัพอ๋อ
ดูของขวัญของพี่
ชื่อยาวนะชื่อยาวอ๋อชื่อขวัญโอเค น้องขวัญครับน้องขวัญอยากตอนเด็กๆเคยคิดไหมว่าอยากเป็นอะไร
ดีค่ะดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากเป็นหมอ
ถอยมาคนละนิดนะครับ
ถอยเลยค่ะข้างหลังถอยหน่อยนะคะ
อยากเป็นหมอ ได้เลยสิครับเดี๋ยวผมให้พี่ขวัญเป็นหมอเลยนะฮะ อ่าโอเคน้องน้องขวัญน้องขวัญ น้องของขวัญ ของพี่อาร์โอเค ได้ มา
มีฟิลเตอร์ไม่ติดก็
เดี๋ยวเราต้องถอดแมสนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเราเว้นระยะห่างกันสักนิดนึง
ทุกคนจับ อ่า
รบกวนถอยกันไปคนละก้าวนะคะ
คุณปอง
ถอยคนละก้าวนิดนึงนะคะ ถอยนิดนึงนะคะโอเคค่ะ
ผมมีให้พี่สิบก้อน
อุ้ย
ลากออกมาอืม
ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารีบใส่เลยนะคะ
ที่นี่กัน
อ่า
กดตรงนี้แล้วก็กดกดสีเทาด้านข้าง นะสีเทาก่อน
เป็นไงบ้างครับตอนนี้อ่ะมาดูกัน คืออะไรครับ
ยังเลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่า
อ่าเนี่ยเขาจะ
ไปนู่นเลยครับ
ก็คือปริ้นเลยทันที real time
เอารูปมาให้พี่เซ็นก่อน
อ่า
เอาเดี๋ยวคุณอัพเซ็นก่อน
อ่า ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเขินเนี่ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ให้ นี่ ผมก็เขียน ไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกว่าเขียนอะไร
นี่
อ่า เป็น
เป็นการใบ้หวยนะครับตอนนี้ เริ่มมีเลขท้ายสามตัว
สามตัวเหรอ เอาสามตัวเลยเหรอ
สามตัว
สามตัวก็ได้
สามตัวสามตัวพี่ อ่า
อ่า นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ เข้ามหาลัยหรือยังหรือว่าปอโทอ๋อ เราได้เรียนหมอไหม ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เป็นหมอเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่เราต่างมีความฝันในเด็ก
ใช่แต่ว่าความฝันนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ใช่ครับผม
ถ้าคุณ อยากทำอะไรหรือชอบอะไรคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ใช่
อ่ะต่อเลย
โอ
Monkey Everyday เป็นตัวช่วยที่ดีในการ
ต่อไปเลยนะคะ
ในการพาเราไปสู่ความฝันนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ขวัญขอบคุณ
ใช่ โอเคครับไงตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วครับว่าบูธแรกครับผมกิจกรรมแรกของเราเป็นยังไงยังไงต้องขอบคุณพี่อัพมากมากด้วยนะครับผมสำหรับการสาธิตการใช้งานของบูธแรกนะครับผมหรือว่า
น้องขวัญ ขอบคุณมากครับคอปเตอร์
Frame the Future นะครับผมได้ได้
ถ้าใคร อาจจะยังไม่ได้มาหรือติดธุระหรือติดภารกิจใดๆอยู่สามารถมาได้แล้วมาเจอกับพวกเราทุกคนได้นะครับผมที่นี่นะฮะ
อ่ะ ใช่ครับผม ครับผม
Monkey Everyday Learning Space นะครับผมที่สยามสเคปชั้นสิบครับ
ถึงสี่โมงเย็น
ครับวันนี้
ผมใครที่ดูไลฟ์อยู่
มาดูได้
วันนี้มาวันนี้มาเจอได้เจอได้คอปเตอร์ครับผมแล้วเจอได้เจอคนอื่นด้วย
ใช่ เราอยู่กันถึงสี่โมง
ครับผมถูกต้องครับ
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นมีมีจับรางวัล
ครับผม อ่ามีจับรางวัล
อุ้ยเออสี่โมงเย็นมีจับรางวัลสี่โมงเย็นมีจับรางวัลเพราะฉะนั้น
อ่า ใช่
มา
ถ้าอยากได้รางวัลผมบอกเลยว่ารางวัลเนี่ย
อืม
มูลค่านี่ผมบอกเลยนะ
ยังไงพี่
ตีตีออกมาเป็นมูลค่าไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้มันยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก
ไม่ได้ การเรียนรู้มันเป็นมูลค่าที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
เราไปเฉลยเขาก่อน เราไปเฉลยเขาก่อน
โอเคพี่
ครับผมคอปเตอร์ขอบคุณมากครับพี่ก็จะประจำอยู่บูธนี้นะครับถ้าใครอยากมาถ่ายรูปเล่นนะครับก็มาถ่ายรูปกับผมได้นะครับ
ขอบคุณมากๆครับผม ใช่ ยังไงก็เดี๋ยวไลฟ์ในของ ไอ จี ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะขอปิดไปก่อนแล้วก็สามารถดูการไลฟ์ต่อได้ที่ ไอ จี ของ Monkey Everyday นะครับผมยังไงก็ฝากช่องทางของ Monkey Everyday ด้วยนะครับผมเราไปดูกันต่อได้นะครับผม
เป็น Facebook นะครับ เป็น Facebook Page
Facebook นะครับผม Facebook Page นะครับผมอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผมไปสามารถดูไลฟ์ต่อกันได้ที่ Facebook Page Monkey Area นะครับ